สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปไหนครับผม
ไปนาครับ
ไปลาครับ
ไปนาใครครับ
นาทีเจกับน้องมินเนี่ยนครับ
ได้ชื่อเพื่อนครับ
อยู่ไกลไหมครับผม
ไม่ไกลครับ
ลูกไก่
<laughs>
อยู่แค่อยู่หน้องคูเองครับ
น้องกูเองไก่ครับ
ไม่ไกลครับ
แล้วได้เอาขนมมากินไหมวันนี้
ขนมกิน
เอาไปเยอะไหมวันนี้
ไปเยอะ
ไม่เยอะ
ไปเยอะ
<laughs> เอาไปกี่อัน
10
ทำมือเจี๊ยบไปกี่อัน
3 อันครับ
ขับกันครับ
แล้วใค รเป็นคนขับรถให้วันนี้
ป๊าป๊าชัดชัยต้นครับ
ปักปักปัก
ไหนดูซิคนขับรถเรา โอ้ มีขนมอยู่หน้ารถด้วยครับผม นี่ฮะหนทางยังอีกไกล เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ทุ่งนาใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ฝนตกไหมลูก
ตกครับ
ครับ
ตกใช่ไหมโห เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ทุ่งนา แล้วเราก็จะไปเล่นกับเจ้าเปตองใช่ไหม
ดูนะ
แล้วก็เจ้าตาดำเจ้าตาดำด้วยใช่ไหมลูก โอเค งั้นเราไปกันเลย
มาถึงนาแล้วครับ ก่อนที่เราจะมาถึงนาหญ้ามันก็เต็มหญ้ามันเป็นหนามก็จะมาปักขาเรา เราต้องเอาขาขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ถ้างั้นเราจะเจ็บขามากเลยแล้วก็คัน
ใช่ไหมมินเนี่ยน
ใช่
ตอนนี้ถึงนาหรือยังครับ
ได้ครับ
นาสวยไหมบอกสิ
ได้สวย
นาอยู่ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย โอ้โห ตอนนี้เราจะถึงนาแล้วนะครับ วิวที่ทุ่งนาก็จะสวยประมาณนี้ ตอนนี้ต้นข้าวก็กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้ ตอนนี้ถึงนาหรือยังครับผม
สวยแล้วครับ
นาใครครับผม
อันนี้ได้ครับ
นามินเนี่ยนแล้วครับผม ชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยหน่อยดิ ถึงแล้ว เราจะลงไปเล่นตรงไหนครับ
ลงเล่นนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปเล่นดินข้างล่างดีกว่าเนาะ โอเค ไปกันเลย
รถแตกแตก รถแตก
เดี๋ยวน้องทีเจกับมินเนี่ยนก็จะพาไปชมทุ่งนาข้าวนะคะ ไปนู่น ไปตรงป้าป่านู่นป้าป่าอยู่นู่น โอ้มินเนี่ยนจะพาไปดูนาข้าวเหรอลูก ไหนอยู่ตรงไหนบ้างอะลูก
นู้น
แล้วป้าป่าอยู่ตรงไหนละ
ไปนู้
โอ้ป้าป่าพาไปดูข้าวไกลเลย
น
มินเนี่ยนจะพาเดินไปดูเหรอ เดินช้าๆก่อน เดินช้าๆก่อน เดี๋ยวมันจะตกลงไปนะไม่ได้นะ ถ้าตกลงไปนี่รับรอง เจ็บขาเลย ร้องเพลงฝนเทลงมาให้ฟังหน่อยนี่
เดี๋ยวพี่จะดูหอยตอนนั้นที่เจมาเล่นกับปู่ที่เจเจอหอยอยู่
มันจะเป็นหอยเชอรี่เหรอ
แถว ไม่ใช่นั่นแหละหอยเชลฟิช
<laughs> เชลฟิช
ที่เจเห็นจริงๆพอดีเจมันยังไม่ตายนะ
อ๋อเหรอ
พอมันยังไม่ตายดีเจคิดว่ามันตายแล้วพอดีเจ
มีหอยไหมล่ะ
ต้องหาดู อันไหนมันโผล่เป็นเหมือน
ยูฮูปะป๊าดิเจยูฮูปะป๊าดิ
อันไหน
เนี่ยยูฮูปะป๊าดิ
มันเป็นแบบเหมือนเหล็ก
ป้า
<laughs>
เห็นแมงมุมด้วย
โอเค
เห็นแมงมุมขยุ่มหลังคาแมงมุมปลาหมากับลูกคู่
ไป โอ้โหมีป่ะล่ะลูก เฮ้ยมันมีตัวอะไร มีตัวอะไรมา มีเปล่า มีไหม มีหอยเชอรี่ไหมเนี่ย ระวังตกระวังตก
เกียวพี
โอ้เราจะไปแกงหอยเหรอเจ ไป แดดออกแล้ว เตรียมตัวกลับแล้ว <laughs> จะไปไหน เด็กน้อยรอหน่อย เหยียบต้นข้าวแล้วกาแฟ เอ้ยมาเร็วๆ เนี่ยเรียกกาแฟขึ้นมาดิ
ใช่กาแฟ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เรียกไมโลขึ้นมาดิมินเนี่ยน เนี่ยเรียกไมโลแล้ว ไมโลขึ้นมาเรียกไมโลแล้วลูก มินเนี่ยนเรียกไมโลขึ้นมาดิ โอ้โห มินเนี่ยนขึ้นไปบนภูเขาแล้วเหรอเนี่ยโห เรียกไมโลขึ้นมาสิวัน
ดูขึ้นมา
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ขึ้นมาอย่างนี้
เร็วๆอย่าไปเหยียบข้าว
ดูเร็ว เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวตีเลย
ดีเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เร็วๆมารีบขึ้นมาเร็วๆเรียกมันเร็วๆลูกเรียก
ไม่รู้ไม่รู้ มาเร็วเร็วเร็วขนมขนมขนม
โอเคไปแดดร้อนเร็วเร็วรีบวิ่งไปเร็วๆ ไปอ้วนรีบวิ่งไปเร็วๆแดดร้อนเร็ว
พี่นำหน้าเดี๋ยวพี่นำหน้าเนี่ย มันจะตกเดี๋ยวพี่นำหน้า มันจะตก
มีหมาเดินตามด้วย โอ้ ตอนนี้
เนี่ยรีบมาเร็ว
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังด้วยหน่อย เนี่ยร้องเพลงให้ฟังด้วยหน่อย
หายใจแล้ว
ไหน
อันนี้มา ขนมขนม
อยู่ตรงไหนล่ะลูก
เร็วขนม
ไปรีบเดินไปแดดร้อนเร็วๆ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหงให้จงคอยเปียกจงคอยเปียกจงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกว้ายเหมือนฝนมันจะรินลงมาจริงด้วยร้องเพลงแป๊บเดียวฝนจะมาแล้ว
เร็วเร็ว ไม่ได้เร็ว เร็ว กินกิน
วันรีบวิ่งเร็วฝนจะมาแล้ววิ่ง เร็ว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 ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ทั้งแดดแล้วก็ฝน นู่นเห็นไหม ฝนกำลังจะมาแล้วมืดตื้อมาแล้ว
เร็วเร็วจิมมี่จิมมี่เร็วเร็วเร็ว
ไปดีกว่า
จิมมี่จิมมี่ เร็วเร็วเร็วจิมมี่
มินเนี่ยนบาย รีบวิ่งไปเร็วๆตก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  <laughs> สงสัยต้องไปรออยู่เจียงนานะเนี่ยเลยฝนตกแล้ว <laughs> ไม่โลเลียหน้าแล้วนั่น รีบลุกขึ้นเร็วๆเร็วๆโอ้ ไป
โอ้ย
ไปรีบวิ่ง ฝนมาแล้วลูก
กำลังวิ่งอยู่ดีๆ
ระวังมดด้วยนะมด